สวัสดีค่ะทำคลิปแรนดอมความรักนะคะ เรามาเช็คสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ คุณกับเขาเป็นยังไงกันอยู่ตอนนี้นะคะ อาจารย์ขอดูพลังงานไพ่ ของท่านผู้ชมที่เข้ามาฟังคลิปก่อนนะคะ ลองฟังดูนะคะเผื่อจะเป็น guideline ของท่านก็ได้นะคะ และอย่าลืมถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ หรือถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์เข้ามาได้นะคะ จะมีดวงแบบตอบเป็นแบบคำถาม หรือดวงแบบดูเป็นแบบสิบใบก็มีดูเป็นคำถามก็มีนะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานไพ่ ของท่านนะคะ ท่านเป็นไพ่หกดาบณตอนนี้อาจารย์มองว่าท่านมีความรู้สึกว่า ความรักเนี่ยนะคะ ถ้ามันกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ ท่านก็เหมือนอยากลองเปิดใจพูดคุยกับใครใหม่ๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะเอ่อ แต่นั่นแหละก็ไม่ใช่ว่าท่านไม่รอคนเก่านะลึกๆนะอาจารย์มองอะนะเพราะเป็นไพ่หกไม้เท้ากับแปดดาบท่านก็ยังจิตใจอะว้าวุ่นอยู่กับเขาก็ลืมเขาไม่ได้หรอกแต่แค่ คุยกับคนอื่นเหมือนแก้เซ็งไหมคุยเพื่อให้ตัวเองมีเอ่อเพื่อนคุยแล้วก็ไม่เหงามากกว่านะไพ่มันจะขึ้นแบบนั้นเนาะไพ่หนึ่งถ้วยกับสามไม้อะคือมีคุยแต่ไม่ได้แปลว่า ว่าเราอะชอบคนใหม่ที่เข้ามาคุยทั้งทั้ง <coughs> ขอประทานโทษค่ะทั้งทั้งที่คนใหม่เนี่ย เขาก็เหมือนชอบท่านเอ่อลุกท่านพอสมควรเลยที่อาจารย์เห็นในในไพ่นะแต่ด้วยที่ว่าท่านก็ยังลืมอดีตไม่ได้ไงไพ่แปดดาบเนี่ย ยังลืมอดีตไม่ได้ก็ยังฝังใจกับอดีตอยู่ก็ยังรอว่าเออคนเก่าจะทักกลับมาจะง้อเราไหมคือท่านไม่ง้ออยู่แล้วแหละดูจากหน้าไพ่อะนะคะเพราะสามไม้เท้าลักษณะยืนแบบไม่ง้ออยู่แล้วฉันก็คุยคนใหม่ของฉันไปเรื่อยๆแหละแต่ไม่ได้จะจริงจังอันนี้พลังงานของท่านเป็นแบบนี้นะก็ยังแอบหวังลึกๆว่าคนคนคนนี้จะกลับมาคนรักเก่าของท่านเนี่ยเอาถ้างั้นเรามาเช็คดูถึงคนนั้นเลยคนรักเก่าของท่านเลยตอนนี้เขาเป็นยังไงเขาคิดถึงท่านไหมเขาเป็นยังไงอยู่เรามาดูเขาเลยนะคะ อ่าคนคนนี้นะคะไพ่เก้าไม้เท้าแน่นอนพลังงานเขาก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกันแหละก็หยุดอยู่ตรงนี้แหละคุ้นคิดอยู่เนี้ยว่าจะทำยังไงดีเออจะจัดการกับชีวิตตัวเองยังไงจะพูดคุยยังไงกับคุณจะไปปรับความเข้าใจกับคุณยังไงพูดยังไงทำให้คุณเข้าใจเนี่ยเห็นไหม Wheel of Fortune ถือภาพคน เหมือนกับคนสองคนสามคนในใน ในหน้าไพ่อะนะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าเลยที่ผ่านมาเขาก็เลยกำลังคิดว่าเขาจะทำยังไงทำให้คุณเนี่ย เข้าใจว่าตอนนี้เขาได้ปรับตัวเขาเองแล้วอะไร แบบดีแล้วอะไรประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมเขานั่งเครียด นะคะลักษณะผู้ชายคนนี้นั่งแบบครุ่นคิดเครียดหนักว่าจะทำยังไงเนี่ย ก็ประมาณนี้ตอนนี้เขากำลังหาทางที่จะทำยังไงอ่ะพูดแล้วทำให้คุณเชื่อแล้วกลับมารักกันอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าไพ่เดททำยังไงให้คุณไม่โกรธเหมือนลักษณะคุณก็โกรธเขามากๆเขาก็เหมือนแบบ เฮ้ยจะเอายังไงดีจะอ่าจะไปง้อคุณแล้วเขาจะเสียหน้าไหมเขาก็คิดนะคะเนี่ย อ่าง้อคุณแล้วคุณปฏิเสธเขาเนี่ยแล้วเขาจะทำยังไงอ่าแต่ถ้าคุณให้โอกาสเขามันก็น่าเสี่ยงนะอะไรประมาณเนี้ยนะไป judgment คือการ return นะคะโอเคเขาคิดแล้วเขาทำไหมอ่ะมาดูจากหน้าไพ่เขาจะไปง้อคุณไหม หรือเขาจะต้องทำยังไง คนคนนี้ต้องทำยังไงต่อไปเนี่ยเขาจะทำไง อัศวินไม้แน่นอนพลังงานธาตุไฟขึ้นมาดวงอาทิตย์ที่ สาดแสงลงมาเนี่ยมันทำให้เขาอยู่ไม่ได้หรอกมันร้อนรุ่มมันต้องไปแล้วต้องไปง้อคุณแน่นอนอะไรประมาณนี้ The Moon เนี่ยทั้งพระอาทิตย์พระจันทร์ขึ้นคู่กันเนี่ยนะก็มีกลางวันก็มีกลางคืนมีคุณก็มีผมอะไรประมาณนั้นอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องตัดสินใจแล้วราชินีดาบอ่าตัดสินใจแล้วหกเหรียญง้อละอ่านะคะขอปรับความเข้าใจขอโอกาสนั่นอะไรที่แบบ อ่าเป็นสิ่งที่พูดแล้วคุณจะเชื่อเขาก็จะสรรหาคำพูดที่สวยหรู The Magician มาทำให้คุณใจอ่อนจนได้อ่ะนะคนนี้เขาจะพยายามเข้าหาคุณนะคะ เข้าหาคุณและทำให้คุณกลับมารักเขาจนได้อ่ะเขาก็เก่งนะเก่งในแง่ของคำพูดเลยอาจารย์มองเห็นไพ่ The Magician เขาเป็นคนพูดเก่งหว่านล้อมเก่งนะคะมีความสามารถในเชิงวาทศิลป์มากมากเลยสำหรับคนคนนี้นะคะก็จะได้กลับมาคืนดีกันแน่นอนในแบบนี้อ้าวโอเคมาดูไพ่สรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ถ้าได้กลับมาแล้วพวกคุณจะมีความสุขกันไหมนะคะ พลังงานไพ่จะบอกว่ายังไงคุณกับเขาจะมีความสุขกันไหม ไพ่ขึ้น The Empress นะคะไพ่จักรพรรดินีขึ้นมาแล้วก็ไพ่สองเหรียญแน่นอนค่ะการกลับมาการพูดคุยก็จะทำให้เข้าใจกันมากขึ้นความต้องการของอีกฝ่ายอ่าเป็นยังไงนะคะ The Chariot ทำไงจะไม่ขัดแย้งกันทำไงจะลงรอยกันทำไงจะรักกันมากขึ้นจะ เอ่อเหมือนกับการนำเสนอในเรื่องของ เอ่อความรักที่จะไม่ทำให้อีกฝ่ายต้องเจ็บเห็นไหม อ่า หยิกเข้าไปมันก็เจ็บอย่างเงี้ยภาพในในในไพ่นะเพราะฉะนั้นก็คือสรุปแล้วครั้งนี้จะไม่ให้มีรอยเจ็บ ขึ้นไม่ว่าจะส่วนไหนของจิตใจของร่างกายอะไรก็ว่าไปครั้งนี้ความรักของพวกคุณจะทนุถนอมกันค่ะ The Empress จะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันจะ balance กันจะอ่าครุ่นคิดกันมากขึ้น Chariot จะไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะชุดนี้เป็นภาพไพ่นั่งสมาธิด้วยซ้ำนะคือการ รู้รู้อะไร ควรไม่ควรรู้อะไร ควรพูดอะไรควรยับยั้งชั่งใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นการแบบ วางตัวดีมากขึ้นเลย อัศวินถ้วยอะไรที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรักเนี่ย ก็จะทำแบบเต็มที่อะไรที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเจ็บก็จะหลีกเลี่ยงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นดีแล้วค่ะ คนเราอยู่ด้วยกันก็ต้องให้ความใส่ใจในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งชอบก็ทุ่มเทเข้าไปเลยนะ พวกคุณก็จะมีความสุขเหมือนที่หน้าไพ่ขึ้นนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ